เน้นในเรื่องของการใช้ Data ให้เป็นมากขึ้น เพราะการใช้ Data เนี่ยจะสะท้อนไปสู่ส่วนที่ 2 คือการกลับไปทำความเข้าใจลูกค้าหรือว่า Customer 2 อย่าคิดถึงแต่การยิง ad ไม่ใช่การยิง ad ไม่ดีนะครับ แต่อยากให้เราหันมาใส่ใจในการทำ Marketing ที่ดีมากขึ้น อะไรคือจุดต่างของคุณ สิ่งนี้จะสะท้อนกลับมาสู่คำถามที่ 2 ว่าเราเริ่มต้นทำสิ่งนี้ไปทำไม ผมว่าการตลาดปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว ถ้าเกิดเราดูจากกระแสของโลกที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data เรื่องของ MarTech หรือแม้กระทั่งเรื่องของ AI ก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นผมว่าวันนี้วิธีการทำการตลาดเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมมากขึ้นทุกวัน กว่าที่เราจะคิดแผนกลยุทธ์การตลาดรูปแบบหนึ่งได้เนี่ย เราใช้เวลาในการคิดแล้วก็ทำแล้วก็ research นานมาก แต่วันนี้เนี่ยบางคนสามารถเขียนแผนการตลาด 1 ปีได้ด้วยการใช้แค่ ChatGPT ฉันเห็นว่าวิธีการตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมมาก เร็วขึ้นมาก แต่สิ่งที่ยังไงก็ไม่เปลี่ยนไปคือการตลาดทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยแก่นยังคงเป็นการทำเพื่อเข้าใจลูกค้าทำเพื่อให้ลูกค้าอยากได้เรามากกว่าอยากได้คู่แข่ง ผมว่านี่คือสิ่งที่เรานักการตลาดต้องรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือความรวดเร็วของเทคโนโลยีเครื่องมือวิธีการหรือใช้คำว่า execution แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือกลยุทธ์แก่นแล้วก็หัวใจของการตลาดฉะนั้นผมว่านักการตลาดวันนี้นะครับจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ง่ายคือเราอยากทำอะไรเราทำได้เองหมดเราไม่ต้องไปรอง้อกราฟิกไม่ต้องไปใช้ stock photo นะครับเขียนไม่เก่งมี AI ช่วยเขียนให้แค่คิดเป็นโครงขึ้นมาก็ได้แต่ความยากคือในเมื่อใครๆก็ทำได้กลยุทธ์ของคุณ strategy ของคุณคมพอหรือเปล่าผมว่านี้จะเป็นโลกใหม่ของการตลาดที่เปลี่ยนไปจากวันวานคือง่ายขึ้นในการทำแต่ยากขึ้นในการคิดครับ ผมว่าการตลาดวันนี้สิ่งที่ต้องกลับมาเน้นให้ได้มากที่สุดมีอยู่ 2 ส่วน 1. เน้นในเรื่องของการใช้ Data ให้เป็นมากขึ้น เพราะการใช้ Data เนี่ยจะสะท้อนไปสู่ส่วนที่ 2 คือการกลับไปทำความเข้าใจลูกค้าหรือว่า Customer ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงครับ การตลาดมีเพื่อเข้าใจลูกค้าทำให้ลูกค้าอยากได้เรา คำถามคือเวลามีคนทักเข้ามาซื้อของเราสักชิ้น กดแชทเราเข้ามาถามอะไรสักอย่างเนี่ย เรารู้ไหมว่าเขามาจากไหน Customer Journey ที่เราเคยเรียนมาเขามาจากอะไร เขาเห็นเราผ่านสื่ออะไร เขาเห็นผ่านเราช่วงเวลาไหน แล้วเขาชอบอะไรในเรา เขาประทับใจอะไรในเรา ผมว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สองสิ่งสำคัญคือเรื่องของ Data ทำให้เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแล้ว Data ลูกค้าวันนี้ครับ มันกระจัดกระจายไปทั่วไปหมด หลายครั้งเราชอบคิดว่าเราไม่มี Data ลูกค้าเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามักมี Data ลูกค้ามากกว่าที่เราคิด ลูกค้าทักแชทเข้ามาถามก็ถือเป็น Data แบบนึง ลูกค้ากดไลค์คอนเทนต์กดคอมเมนต์กดแชร์ก็ถือว่าเป็น Data แบบหนึ่งเพียงแต่ Data เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบให้เราตรงๆแต่เราต้องเอามาใช้ตีความใช้วิเคราะห์ ใช้ critical thinking ในการตั้งคำถามว่าทำไมรูปภาพแบบนี้คนถึงกดไลค์กดคอมเมนต์หรือทักแชทเข้ามามากกว่าอีกแบบหนึ่งของเราล่ะทำไมเราโพสต์ช่วงเวลานี้คนถึง engage ดีจัง ทำไมโพสต์แบบนี้คนไม่ engage เลยแต่กลับทำให้เกิดยอดขายจริงๆได้ทั้งหมดเห็นว่ามันเป็น Data ที่มันกระจายอยู่แค่มันไม่ได้เป็นคำตอบสำเร็จรูปพร้อมใช้งานเรานักการตลาดมีหน้าที่มองข้อมูลที่เกิดขึ้นให้ออกทำไมเขาเลือกเราและลูกค้าที่ไม่เลือกเรา ทำไมเขาไม่เลือกเราด้วยแล้วครับ คำแนะนำที่ผมให้กับทุกคนเหมือนกันหมดคือเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดผมจะตั้งคำถามกลับไปยังคนที่ถามคำถามนี้ว่าทำไมผมถึงต้องซื้อคุณถ้าคุณเป็นสื่อคุณเป็นคอนเทนต์ ทำไมผมถึงต้องเลือกอ่านคุณมากกว่าคนอื่นอะไรคือจุดต่างของคุณ สิ่งนี้จะสะท้อนกลับมาสู่คำถามที่2ว่าเราเริ่มต้นทำสิ่งนี้ไปทำไมต่อให้ผมทำเพจการตลาดแน่นอนก่อนผมทำเพจการตลาดมันมีเพจการตลาดอยู่เยอะมากผมก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเขาต้องอ่านเรามันก็มาจากสิ่งที่ผมเริ่มต้นทำเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องทำเพจการตลาดขึ้นใหม่สักเพจล่ะมันก็มีเยอะอยู่แล้วนี่สิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มต้นทำขึ้นมาคือผมอยากจะทำเพจการตลาด ที่เล่าในภาษาชาวบ้านตัดออกได้ไหมไอ้พวกศัพท์แสงเทคนิคเนี่ยผมเองก็ไม่ชอบมาก่อนเหมือนกันทำไมเรื่องการตลาดต้องสงวนไว้เฉพาะกับคนที่ดูองค์มีภูมิมีความรู้ใช้ศัพท์ยากๆทำไมไม่คุยกับคนที่เหมือนคนเดินตลาดด้วยกันล่ะนั่นแหละเลยเป็นที่มาแล้วไอ้ที่มาตัวนั้นเนี่ยเลยกลายเป็นจุดขาย กลายเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ก็จะตอบเหมือนกันว่า อ่านแล้วรู้สึกเข้าใจได้อ่านแล้วรู้สึกเข้าใจง่ายเรามีวิธีการมองวิธีการเล่าที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าใครอยากทำอะไรให้ต่างครับกลับมาสู่2คำถามหลักที่ผมอยากฝากให้เราถามตัวเองว่า1ถ้าเราเป็นลูกค้า ทำไมลูกค้าต้องเลือกเราเขาเลือกเราเพราะสิ่งที่เราคิดหรือเขาเลือกเราเพราะในสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนถ้าตรงกับสิ่งที่เราคิดแสดงว่าดี ทำต่อไปให้ดีขึ้นแต่ถ้าเขาเลือกเราไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราคิดและทำแต่แรกเรานำมาสู่การตั้งคำถามใหม่ว่าเอ๊ะ เราจะต่อยอดจากสิ่งนั้นได้ไหมนั่นคือสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงเหมือนกัน2คำถามคือกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของเรา เราทำสิ่งนี้ไปทำไมทั้งหมดนี้จะเป็นจุดต่างโดยไม่ตั้งใจฉะนั้นผมว่ากลับมาที่ตัวเองเยอะๆครับทำไมเราถึงทำมันขึ้นมาผมว่า Purpose สำคัญมาก Purpose ของการเริ่มต้นทำธุรกิจหนึ่งจะนำมาสู่ การวาง positioning ของธุรกิจเราและนำมาสู่ branding ของ product เราในตอนท้ายครับ จริงๆปัญหามีเยอะมาก 1 ครับปัญหาแรกคือไม่รู้จะขายใครนะครับผมว่าข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่นะ หา target ให้เจอก่อน และมักจะชอบคิดต่อไปว่าเราจะขายทุกคนได้ยังไงการตลาดที่ดีครับคือการเลือกว่าคุณจะขายใครและสำคัญกว่านั้นคือเลือกว่าคุณจะไม่ขายใครแน่นอนทุกคนบนโลกไม่ใช่ลูกค้าเราเลือก target หลักเราให้ชัดและคำแนะนำอย่างแรกครับผมจะย้ำเสมอว่า อย่าเอาทุกคนเป็นลูกค้าเราก่อนจะเลือกใครเป็นลูกค้าเลือกให้ชัดก่อนว่าใครจะไม่เป็นลูกค้าคนที่จ่ายโต๊ะในราคาเกินหมื่นไม่ได้ตัดทิ้งอ่ะตัดทิ้งไป คนที่ไม่เห็นค่าของการปวดหลังไม่มีอาการปวดหลังตัดทิ้งไป ตัดทิ้งให้เยอะ แล้ว target คุณจะชัด 2. อย่าคิดถึงแต่การยิง ad ไม่ใช่การยิง ad ไม่ดีนะครับ แต่อยากให้เราหันมาใส่ใจในการทำ Marketing ที่ดีมากขึ้น Marketing ที่ดีคือเริ่มต้นจาก Product ที่ดีก่อน เรามี Product หรือ Service ที่ดีหรือยัง อยากฝากไปถึงคนที่ทำการตลาดวันนี้ครับว่า เราอยากเป็นลูกค้าตัวเองหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่อยากเป็นลูกค้าตัวเองผมว่าอันเนี้ยคนอื่นก็ไม่น่าอยากเป็นนะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำ Product หรือ Service ที่ดีได้เนี่ย คนส่วนใหญ่จะอยากมาเป็นลูกค้าเรา และผมเสริมอีกข้อหนึ่งครับ ก็อยากให้กลับมาดูเรื่องของ Data ให้มากขึ้น หลายธุรกิจมี Data อยู่แต่ไม่เคยใช้ อย่างพวกธุรกิจโรงแรมที่ผมเคยเจออย่างเงี้ย บางโรงแรมผมไปพักซ้ำเป็นครั้งที่ 2 หรือ 3 ยังไม่เคยจำผมได้เลยครับ ยังไม่เคยทักเลยครับว่ากลับมาเจอกันอีกแล้ว ห้องเดิมไหมอาหารเดิมไหมไม่มีเลย จนทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องเสียเวลามาพักที่นี่ก็ได้นี่ ถ้าเราเจอที่อื่นที่ถูกกว่าเราไปที่อื่นก็ได้ แต่บริการที่แตกต่างทำให้เราอยากเป็นลูกค้าเขา นั่นเลยเป็นผลว่าทำไมคนถึงเลือกจ่ายเพื่อ service มากขึ้นทำไมคนถึงพยายามอยากจะเก็บเงินไปกิน chef's table กันจังเลย อาหารก็เหมือนกันแต่วิธีการเล่าวิธีการเสิร์ฟวิธีการให้ experience ที่แตกต่างกัน ผมว่าจุดนี้เป็นจุดต่าง พยายามสร้าง customer experience ที่ดี มันจะสะท้อนไปสู่ branding ที่ดี และทำทุกอย่างให้เป็น marketing ในตัวมันเองครับ ผมว่าถ้าใครทำธุรกิจทำสินค้าทำ Product ทำ Marketing และโดนลอกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าคุณควรภูมิใจได้เลย เพราะถ้าไม่ดีไม่มีใครอยากเสียเวลาลอกหรอกครับ เมื่อไหร่มีคนลอกคุณคุณทำได้ดีแล้ว ฉะนั้นหน้าที่ของคนที่เป็นผู้นำในเรื่องการตลาด คุณต้องทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ ถ้าเขาอยากเลียนแบบคุณ คุณรีบเคลมความเป็น original คุณรีบเคลมความเป็นเจ้าแรก แล้วคุณต้องพัฒนา Product แล้วก็ Service ให้ดีขึ้น ย้ำให้ลูกค้ารู้ว่าการเลือกเขาแม้จะมีราคาที่สูงกว่า พอผู้ตามไม่จะตัดราคาอยู่แล้ว การเลือกในสิ่งที่แพงกว่าคืออะไร บริการที่ดีกว่าใช่ไหม สินค้าคุณภาพดีกว่าใช่ไหม การส่งที่รวดเร็วกว่าใช่ไหม การรับประกันที่นานกว่าหรือเปล่า ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้นำอยู่แล้วครับ ผู้นำหยุดนิ่งไม่ได้ครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณหยุดนิ่ง คุณคงจะเห็นจากหลาย ๆ เคสแล้วเนาะ จากผู้ตามสามารถขยับเป็นผู้นำได้ แต่ถ้าเป็นผู้นำหน้าที่เราคือวิ่งให้เร็วขึ้น สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้คนอื่นต้องเดินตามอยู่ตลอด ผมว่านั่นแหละคือความสนุกของการตลาดครับ การลอกเป็นแค่การเริ่มต้นของการเริ่มต้นหลาย ๆ สิ่งเนาะ ผมเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วกัน แต่ระวังนะครับ อย่าทำให้ผิดกฎหมาย เพราะเมื่อนั้นเนี่ยผมว่าจะเป็นเรื่องที่เสียเวลาในการขึ้นลงขึ้นศาลเยอะครับ